กรณีมีผู้ป่วยหลังดื่มสุราดองในพื้นที่ย่านคลองสามวาและพื้นที่ใกล้เคียง ผู้ป่วยซุ้มยาดองเถื่อนรวม ยี่สิบเจ็ด คน เสียชีวิตไปแล้ว สอง คน มีอาการน่าเป็นห่วงอีกหลายราย กรมสรรพสามิตตรวจสอบต้นตอโรงงานผลิตพบลักลอบผสมเมทานอล สั่งปิด สิบแปด ซุ้มยาดองเก็บตัวอย่างส่งตรวจอยู่ระหว่างรอผล ความคืบหน้าตำรวจสน.มีนบุรีเรียกนางสาวภัสสรสา อาลีจิตสุขสิริ อายุ สี่สิบเก้า ปีหรือเจ๊ปู ผู้ที่รับสุรามาจากนายสุรศักดิ์หรือเอส อินสาม อายุ สี่สิบหก ปี และนายสุรชัยหรืออาร์ตอินสาม อายุ สี่สิบสี่ ปี สองผู้ต้องหาไปผสมสูตรยาดองเอง ก่อนกระจายให้ซุ้มยาดองไปจำหน่าย สิบแปด ร้าน เข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม เจ๊ปูบอกว่าได้รับสุราขาวมาจากสองพี่น้องเอสและอาร์ต นำมาผลิตเป็นยาดอง โดยต้มผสมกับยาจีนและสมุนไพรต่างๆ ส่งขายร้านที่มารับไป ประมาณหนึ่งปีที่แล้วนายเอสกับอาร์ต ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของแฟนมาบอกว่างานน้อย อยากหารายได้ และมีสูตรเหล้าขาวที่ไปเรียนทำมา จึงอยากให้ช่วยซื้อ ตนให้ลองทำมาดูผ่านหรือไม่ พอทำมาแล้วพบว่าระดับดีกรีได้ รสชาติคล้ายกับเจ้าเก่า ตนจึงช่วยสั่งตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีปัญหา ตนทำเองชิมเองตลอด เพิ่งมามีความผิดปกติช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ลูกค้าได้มาคอมเมนต์ว่าเหล้าจืดไม่แรง และมีรสชาติซ่าๆ ตนเคยโทรถามเอสกับอาร์ตว่าทำไมรสชาติมันเปลี่ยน ได้เปลี่ยนวัตถุดิบหรือไม่ แต่เขาไม่บอก บอกแค่ว่าจะปรับปรุง หลังจากตนชิมสุราล็อตล่าสุดมีอาการท้องเสียเล็กน้อยแต่ไม่เป็นอะไรมาก จนมารู้ว่ามีคนเสียชีวิต ตนตกใจมาก ไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดขึ้น เพราะทำมานาน และตนรู้สึกผิดและเสียใจ ไม่ได้อยากจะทำให้ใครตาย ตนอยากเยียวยาผู้เสียหาย เพราะหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นเพื่อนของตน เบื้องต้น ตำรวจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับเจ๊ปูในความผิดฐานผลิตและจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต และความผิดฐานกระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วรวม สามคน